สวัสดีค่ะ เปิดป้าย PK Korea ค่ะ วันนี้มาพรีวิวรหัส PK 143 Adult Winter Zipper Jacket มาดูงานในกระสอบไปพร้อมๆกันนะคะ น้ำหนัก 80 กิโล งานข้างในเป็นแบบไหนยังไง เดี๋ยวเรามาชมงานข้างในกระสอบไปพร้อมๆกันค่ะแม่ โอ้พองมากเลยอ่ะ โอ้
มากแน่เลยอ่ะ
เหมือนเมื่อกี้แบบก้อนเล็กมากเลยนะ
ใช
โอ้โห
่
มาค่ะพี่ พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูงานรหัสนี้กันว่า PK 143งานข้างในเขาจะเป็นแบบไหนยังไงนะคะ พร้อมแล้วมาเลย เฮ้ยมีเบสบอลด้วย มีเบสบอลด้วย เฮ้ยมีผ้าล่มด้วย มีเบสบอล มีผ้าล่ม ตัวนี้เป็นงานซิปหน้านะ ซิปหน้า อ่ะพี่ขอพัดลมหน่อย โอ้ เนี่ย ซิปหน้า มีสายผ้าล่มด้วยพี่ เฮ้ยตัวนี้ราคามันไม่สูงอ่ะ เนี่ย
ตัวละเท่าไหร่ตัวเนี้ย
กระสอบราคาไม่แพง น้ำหนัก80 โล นี่มีแบบยีนด้วยโถโอ้โหโคตรเท่เลย โคตรเท่เลยอ่ะ
มีแบบ
เท่มาก
คลุมหัว
หนูไปเอาแมสมาใส่
เอ้ยมีแป๊บนึง
เท่มากพี่ โอ้อย่างเท่เลยอ่ะ มียีนด้วย เออน่ารักว่ะ รวมชายรวมหญิงค่ะพี่ รวมชายรวมหญิง รวมชายรวมหญิง เขาจะเป็นงานซิปหน้า เนี่ย มีทุกผ้านะ นี่ก็เป็น cotton นะ เนี่ย มี cotton มีผ้าล่มนะ เนี่ย มีหมดเลยนะ นะ cotton ผ้าล่มแล้วก็อันนี้อะไรนะขนเป็ดขนเป็ดเนี่ย มี cotton แล้วเนี่ย ลูกฟูก เนี่ยลูกฟูกเฮ้ยแต่ราคาเขาไม่สูงไง อันเนี้ยราคาเขาไม่สูง เนี่ยผ้าล่มเนี่ย เนี่ยผ้าล่ม โอ้ ผ้าล่มแบบ ขนเป็ดอ่ะ ขนเป็ดอ่ะ เนี่ย สวยเลยอ่ะ ใหม่ใช้ได้เลย เนี่ยแล้วก็มีเป็น cotton cotton แบบซิปเงี้ยพี่
กลับมาแล้ว
งานเขาจะรวมชายรวมหญิงนะคะ บางตัวก็จะมีแบบสไตล์ ฮูด หมวกอยู่ด้านหลังด้วย เฮ้ยทรงเท่นะพี่ นี่ ขนเป็ด อุ้ยสไตล์แบบเบสบอลไหม เออ ไม่ติดละเอาไปปล่อยไปก่อน อุ้ยอย่างเท่เลยพี่ ไม่ต้องรอหนาวนะ งานพวกนี้ ขายได้ตลอด ไม่ต้องรอหนาวชายหญิงใส่ได้เลย สบายสวยๆราคาไม่สูง โอ้บางตัวก็ดูดิ ด้านในอ่ะโอ้ขนนุ่มอ่ะ นี่เขาก็จะมีบางตัวเป็นกระดุมหน้านะคะที่ไม่ใช่ซิปนะเป็นกระดุมหน้าก็มี แต่ส่วนใหญ่จะเป็นงานซิปหน้ามากกว่านะ พี่ตีติดไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ กระดุมหน้ามีแต่ไม่ได้เยอะนะคะดูแล้วก็เป็นงานซิปออกมากกว่านะ มีทั้งผ้าร่มเนี้ยแล้วก็มีผ้าทวิตด้วยเนี่ยผ้าทวิต เนี่ยผ้าร่ม นี่ผ้าร่มเนี่ยผ้าร่ม โอ้สวยเลยอ่ะโอ้ตัวนี้อุ้ยตัวนี้เบสบอลน่ะตัวนี้เหมือนงานเบสบอลน่ะเฮ้ยพี่ด้านในเขาเอาออกได้เขาออกได้ เหมือนถ้าเราไม่ใส่อ่ะ ถ้าเราไม่ใส่ด้านในอย่างเงี้ยก็ใส่เป็นผ้าร่มบางธรรมดาอย่างเงี้ย เนี่ย แล้วเหมือนถ้าเราไม่ใส่ด้านในเราก็ เอาด้านในออก แค่นั้น แต่สวยเลย ใหม่ด้วยใหม่ด้วย
ท่านี้หนักมาก บางอันแบบติดกระดุมด้วย
เนี่ยผ้าร่มสวยมากเลยเธอ โอ้ โคตรสวยเลยอ่ะ โอ้ดูดิ ใหม่เวอร์ ใหม่มากจ้ะแม่ใหม่มาก เหมือนคล้ายๆอันนี้เลย
ตัวนี้หนักอ่ะ
ตัวนี้เหมือนคล้ายๆกระสอบที่เราเปิด hiking อ่ะแนวแบบแจ็คเก็ตเดินป่า แต่นี่คือเขารวมไงเขารวม cotton รวมผ้าร่มรวมขนเป็ดไงเขารวมหมดเลย พี่เอาไปแต่งเอานะเอาไปแต่งเอาไปทำเอานะทรงอ่ะมันจะได้ดูเห็นแบบ ชัดๆสวยๆนะ80 โลนะอันเนี้ย อันนี้ก็จะเป็นแบบขนเป็ดนะ เนี่ยขนเป็ดนะ
อันนี้ก็หนักเหมือนกันนะ
ยังสวยเลยอ่ะดูดิ ดูตรงแขนนะ มีฮูดพร้อมนะจ๊ะสวยเวอร์วัง โอ้ยแต่ราคาถูกไง โอ้ยราคาถูก
นี่เขาใส่ยังไงอ่ะ
นี่แบรนด์ไม่ดูแล้วเนี่ยตอนเนี้ย ไม่ดูเลย
ใส่แล้วไหม เมื่อกี้ใส่แล้วมันหลุดอ่ะ
คือเราแทบจะไม่ต้องรีดแล้วเนาะ เพราะว่าเหมือนพอเราเปิดกระสอบมาปุ๊บเราวางให้ผ้ามันแบบคลายตัวแป๊บหนึ่งอ่ะมันก็ดูสวยแล้วเนี่ยบางตัวมันก็จะเป็นแบบกระดุมหน้านะคะแต่เขาก็จะเป็นงานผ่าหน้าหมดนะ
นี่อันนี้ก็สวยแต่หนูใส่ไม่เป็นให้พี่ออยใส่ให้
<laughs> อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะพาก้าไหม เออ
อันนี้มันลายอะไรอ่ะ
ว่ะเห็นไหม บอกอยู่ว่าแบรนด์มีนะเนี่ยนี่ดู ฮูดซิปหน้านี่ ฮูดซิปหน้าลูกค้า โอ้โห นี่ บางตัวนะคะด้านในที่เขาเป็นเนี่ยเขาเอาออกได้นะคะเขาจะมีกระดุมไว้ให้เราใส่เป็นแจ็คเก็ตผ้าล่มบางก็ได้หรือจะใส่เป็นซับด้านในอีกทีนึงก็ได้สามารถใส่ได้สองแบบเลย แต่ใดๆคือสวยค่ะ สวยสะอาด PK นี่โอ้โหแบบ อ่ะ อย่างที่โรงงานเขาบอกแหละค่ะว่างานเขาคุณภาพเกรด 2A จ้ะแม่
อันนี้น่าจะลายทหารนะไม่รู้อะ
2A เอออาร์มี่อาร์มี่อาร์มี่อ่ะติดแค่นี้ก็ได้แบบเป็นอย่าง
จ้ามากค่ะจ้ามาก
ดู นี่ดู อันนี้คือเกินคำว่าจึ้งนะจ๊ะ
นี่อะไร ตัวนี้สวยมากอะ
ตัวนี้เกินคำว่าจึ้งนะ เนี่ย ผ้าคอตตอน
อันนี้ก็สวย
คอตตอนดู สวยเลยอ่ะ โอ้สวยว่ะตรงนี้เป็นแขนแบบแขนคล้ายๆไหมพรม ลูกค้านี่ เฮ้ยเลิศ
ตัวนี้หนักมากเมื่อกี้
ยี่ห้ออะไรวะ ยังสวยเลย สวยเลยอ่ะ
โอ้โห หนักตัวนี้หนัก
เออเหมือนงานแบบ พาก้านะอู้สวยว่ะเธอ สวยมากเลย
โอ้ เฮ้ยมีสิบตรงคอ
เนี่ย สวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะดิ เดี๋ยวติดก่อน โอ้อันนี้เขาใส่ได้สองด้านไงซิปเขาหมุน เขาใส่ได้สองด้านด้านหน้าด้านหลัง ขอไม่ติดไปละกัน ในสไตล์แบบนี้ไป แนวแบบทหาร
นี่
นี่บางตัวเขามีหมวกด้านในนะมีหมวกนะเราก็รูดซิปใช่เก็บไว้อยู่
แต่แบบเก็บไว้
รวมชายหญิงนะ ลูกฟูกเท่ๆจ้ะ สไตล์วินเทจ เนี่ยเขามีหมวกอยู่ด้านในให้นะ เนี่ยทรงเท่ๆเลยอ่ะเป็นผ้าล่มอ่ะ คือบางตัวมันก็ไม่ได้หนาเกินนะ โอ้โหน่ารักเวอร์ว่ะ อู้สปาวด้วยอ่ะสวยสวย สวยสปาวด้วย
อ๋อ
ซาร่า
คือในกระสอบเราก็จะตอบไม่ได้นะว่าเขาจะออกผู้ชายกี่เปอร์เซ็นต์ผู้หญิงกี่เปอร์เซ็นต์งานจะออกผู้ชายมากกว่าหรือผู้หญิงมากกว่าอะไรเงี้ยเพราะว่าอันเนี้ยเขาจะเป็นอดัลนะคะก็คือรวมชายรวมหญิงนะคะพี่หา รวมชายรวมหญิง
นี่นี่นี่เธอ
สวยว่ะ ดูดิ คืองานไม่มีแบบขาดเสียหรือตำหนิเลยจ้ะ ไม่มีขาดไม่มีเสียมีตำหนิเลยจ้ะคืองานค่อนข้างใหม่ค่ะพี่ค่อนข้างใหม่เลย ตัวขาดตัวเสียตำหนิอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้เวอร์วังอลังการงานสร้างจ้ะดู สุดเลยเวอร์วังมาก ดูความนุ่มสิ ตายแล้ว
นี่อันนี้ก็สวยค่ะ อันนี้ก็สวยค่ะ
โอ้
ซาร่า
ซาร่ามาแล้ว
แบนเยอะแบนเยอะแบนเยอะ เนี่ยอู้ เจ้าแม่เซี่ยงไฮ้มาก คล้ายๆปาก้าแค่ปาก้าแต่อันนี้เขาจะเป็นงานแบบผ่าหน้าหมดเลยอ่ะ มีทั้งซิปมีทั้งกระดุมอ่ะ
มันเหมือนมันเป็นกระโปรงเหรอ
มันจะเป็นทรงยาว เนี่ยดูลูกฟูกดิไหม
อ๋อ หนูรู้แหละ
ลูกฟูกเนี่ยเป็นสไตล์แจ็คเก็ตนะ เนี่ยเห็นไหม
นี่คือต้องรูดซิปอย่างเดียวเหรอ นี่เขา
สไตล์แบบแจ็คเก็ตกันหนาวเลยค่ะ
ไม่รูดหรอก
รหัสนี้คือแจ็คเก็ตกันหนาวเลย เนี่ย แจ็คเก็ตกันหนาวเลยจ้ะแม่
ยูนิโคล่
ไม่ใส่ละ
ต่อด้วย Abercrombie จ้ะ แบรนด์เยอะๆไปเลย เขาจะเป็นแบบนี้อันนี้เขาจะเป็นแบบนี้ นี่
นี่คืออะไร
นี่ เนี่ยแจ็คเก็ตกันหนาวของแท้เลย เนี่ย แจ็คเก็ตกันหนาว หมวกก็ถอดออกได้
ตัวนี้หนัก
สวยเลยอ่ะ คือเขาก็รวมผ้านะ โอ้ย รีวาย โอ้ สวยเลยอ่ะ พี่งานไม่มีแบบ ไม่มีเสียไม่มีตำหนิเลยอ่ะงานสะอาดมากค่ะ งานสวยมากเลยอ่ะ ตัวนี้เป็นแบบขนเป็ดเนี่ย ขนเป็ดเนี่ย สวยเนาะ สะอาดอ่ะ นี่ feel เหมือนเราเปิดรหัสพาก้าเลย feel เดียวกันเลยอ่ะ ทรงสวยๆ
นี่คือ
อันนี้อะไรวะ หุ้ยใครอยากได้แจ็คเก็ตกันหนาวจ้ะมารหัสนี้เลย นี่แจ็คเก็ตกันหนาวรหัสนี้เลยจ้ะ สวยเลยจ้ะแม่ นี่ยีนจ้ะยีนกึ่ง ไหมพรม โอ้ยเท่ไปอีกนะ นี่ ยีนกึ่งไหมพรมนะนี่ ผ้าสดสะอาด ใหม่ สดสะอาด
อันนี้เกส
เหมือนที่เราเปิด จะออกผู้ชายเยอะนะ ออกผู้ชายเยอะ
ตัวสุดท้าย
ตัวสุดท้าย
ไม่เป็นไร
เกสค่ะ ปิดท้ายกันเลย
เมื่อกี้ก็บอกไปแล้วว่า guess guess guess
PK
PK 143นะคะ ฝากพี่ๆด้วยใครสนใจแจ็คเก็ตกันหนาวรายการนี้นะคะทักแชทหลังบ้านหาน้องแอดมินได้เลยวันนี้ไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ